โอ้โห ดราม่าเวทีนางงามระดับแกรนด์สแลม เปิดคลิปมาก็ตื่นตาตื่นใจเลยค่ะ เห็นเป็นโต๊ะอาหารที่ยาวมากๆเลยค่ะคุณ บนโต๊ะปูด้วยใบตองสีเขียวสด แล้วบนนั้นก็มีอาหารจัดเต็มแน่นเอียดไปหมด ทั้งข้าวสวยกองโตๆ ผลไม้สีสันสดใสอย่างแตงโม มะม่วง แล้วก็มีอาหารย่างกับเครื่องเคียงอีกเพียบ วางเรียงรายกันไป นี่คือการต้อนรับมื้อค่ำสุดอลังการ สไตล์ Boodle Fight ของฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ รอบๆโต๊ะก็มีเหล่าสาวงามมิสเอิร์ธยืนเตรียมพร้อมกันอยู่หลายคนเลยค่ะ ทันใดนั้น สาวงามในชุดราตรียาว เกาะอกสีแดงก่ำก็เดินยิ้มหวานเข้ามาในภาพเลยค่ะ เธอคือเวียดนามนั่นเอง สวยสง่ามากๆค่ะ เธอเดินมาสมทบกับเพื่อนๆ แล้วก็มาหยุดยืนอยู่ข้างๆ สาวงามจากเช็กรีพับลิกที่มาในชุดสีฟ้าอ่อนสวยหวาน มิสเวียดนามเริ่มพูดคุยและส่งยิ้มสดใส ดูเธอตื่นเต้นและมีความสุขกับอาหารตรงหน้ามากๆเลยค่ะ สักครู่เราก็ได้เห็นสาวงามจากโดมินิกันรีพับลิกในชุดสีเหลืองสดใส มายืนอยู่ข้างๆมิสเวียดนามค่ะ ทั้งคู่ก็โพสท่าสวยๆ มิสโดมินิกันก็หัวเราะออกมาอย่างร่าเริง ดูเป็นกันเองและสนุกสนานมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ได้เห็นมิสเช็กรีพับลิกอีกครั้ง คราวนี้เธอดูโดดเด่นมาก เพราะสวมถุงมือสีดำค่ะ เธอกำลังทำท่าทางสนุกๆ ชูมือขึ้นมาเหมือนหยอกล้อ หรืออาจจะบอกว่าพร้อมทานแล้ว ขยับตัวเบาๆ ดูน่ารักไปอีกแบบ ข้างๆ เธอก็มีมิสฮ่องกง และถัดไปอีกนิดคือมิสเปรูที่อยู่ในชุดสีเหลืองอ่อน ยืนยิ้มหวานอยู่ด้วยค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆ เผยให้เห็นสาวงามคนอื่นๆ ที่ยืนเรียงแถวกันยาวไปตามแนวโต๊ะอาหารเลยค่ะ มีทั้งมิสเยอรมนี และสาวงามจากประเทศอื่นๆ อีกหลายท่าน ทุกคนดูยิ้มแย้มแล้วตื่นเต้นกับประสบการณ์มื้อค่ำสุดพิเศษในครั้งนี้มากๆเลยค่ะ โอ้โห งานนี้คอมเมนต์สนั่นเลยค่ะคุณ เสียงแตกเป็นสองฝั่งชัดเจนมากเลยค่ะ เริ่มจากฝั่งที่เข้ามาอธิบายก่อนนะคะ หลายคนบอกว่านี่คือ Boodle Fight ค่ะ เป็นประเพณีการเลี้ยงอาหารแบบดั้งเดิมของชาวฟิลิปปินส์เลย ที่จะเสิร์ฟอาหารทุกอย่างลงบนใบตองยาวๆ แล้วทุกคนก็ล้อมวงใช้มือทานกันค่ะ พวกเขาบอกว่านี่เป็นวัฒนธรรมที่แสดงถึงความใกล้ชิด เป็นกันเอง และการให้เกียรติกันมากๆ มักจะทำในโอกาสพิเศษหรืองานสังสรรค์ในครอบครัว บางคนก็บอกว่าคนที่ไม่เข้าใจอาจจะแค่ตกใจในวัฒนธรรมเฉยๆ เพราะจริงๆ แล้วเจ้าภาพเขาตั้งใจให้เกียรติ และอยากให้สาวงามได้มีประสบการณ์พิเศษนี้ค่ะ มีคนนึกย้อนไปว่าตอนปี 2018 ที่เผืองคันได้มงมิสเอิร์ธก็มีมื้ออาหารแบบนี้เหมือนกัน ตอนนั้นเธอก็ทานอย่างน่ารักเลย แต่ในขณะเดียวกัน โอ้โห อีกฝั่งก็อึ้งไปตามๆกันเลยค่ะ มีคอมเมนต์สั้นๆ แต่ได้ใจความอย่าง ฮะ หรือนี่มันอะไรกันเนี่ย เพียบเลยค่ะ บางคนถึงกับถามว่า นี่ของจริงเหรอ นึกว่า AI สร้างภาพ แถมยังมีคนช่างสังเกตถามว่า แล้วพวกเขายืนกินกันเหรอ ไม่มีเก้าอี้เลย ที่ฮาที่สุดคือ มีคนสับสนหนักมากค่ะ หลายคอมเมนต์เลยค่ะที่ถามว่า เดี๋ยวนะ นึกว่ากำลังประกวดอยู่ที่อินเดียซะอีก หรือนี่มันไม่ต่างจากอินเดียเลย เพราะภาพจำการใช้มือทานอาหารนั่นเองค่ะ ประเด็นเรื่องรักโลก ซึ่งเป็นธีมหลักของเวที ก็โดนถกเถียงหนักมากๆค่ะ หลายคนบอกว่าเข้าใจว่าอยากเป็นมิตรต่อโลก แต่ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นนี้ก็ได้มั้ง การใช้จานชามเซรามิกหรือสแตนเลสที่ล้างใช้ซ้ำได้ ก็รักโลกเหมือนกัน แถมยังดูเหมาะสมกับงานระดับนานาชาติมากกว่า บางคนก็แซวแรงว่า นี่ไม่ได้รักโลกแล้ว นี่มันกลับสู่ยุคป่าหรือเปล่า แล้วทำไมต้องถึงขนาดตัดใบตองมาใช้มือเปิบขนาดนี้ แล้วก็มาถึงจุดที่วิจารณ์กันแบบไม่ยั้งเลยค่ะ คือการเปรียบเทียบ มีคอมเมนต์หนึ่งที่คนถูกใจเยอะมากๆ บอกว่า นี่ยังดูแย่กว่างานบุญแถวบ้านฉันอีก เทียบกับงานเลี้ยงในเวียดนามนะคะ บางคนก็บอกว่า นึกว่าของเซ่นไหว้ในเดือน 7 คือเดือนผีของเวียดนามค่ะ หรือเหมือนโต๊ะไหว้ผีไร้ญาติ บางคนก็แรงไปอีกบอกว่า นึกว่าอาหารเป็ดอาหารไก่ในชนบท หรือนี่ให้อาหารหมูเหรอ โอ้ย แรงมากๆค่ะ มีคนบ่นว่าอาหารที่ฉันกินทุกวันยังดูดีกว่านี้เลย แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็ลามไปถึงการวิจารณ์ตัวเวทีประกวดเลยค่ะ หลายคนเยาะเย้ยว่า นี่เหรอเวทีระดับ Big Six งบน้อย low budget มาก บางคนถึงกับบอกว่าการจัดงานแบบนี้ยิ่งทำให้เวทีอื่นๆ อย่าง MCO ดูสมควรติด Big Six มากกว่า มีคนขุดเรื่องเก่าๆ ที่เคยมีดราม่าว่า Miss Earth ให้ผู้เข้าประกวดพักในโรงแรมที่ดูเหมือนบ้านพักรายวันด้วยค่ะ ท่ามกลางดราม่าทั้งหมดนี้ ก็ยังมีคนชมมิสเวียดนามนะคะว่า สวยมาก โดดเด่นจัง แต่ส่วนใหญ่จะออกแนวสงสารมากกว่าค่ะ แบบว่าช่วยพามิอังกลับบ้านที หรือส่งมาประกวดเวทีนี้เสียดายของจัง แถมยังมีคนแซวขำๆว่า ถ้าครูสอนมารยาทที่เวียดนามมาเห็นว่าต้องใช้มือเปิบแบบนี้ คงโดนหักคะแนนความสง่าไป100เต็มเลยนะคะ สรุปคือมีทั้งที่พยายามปกป้องว่าเป็นวัฒนธรรมที่น่ารัก กับอีกฝั่งที่มองว่ามันไม่เหมาะสม ไม่ให้เกียรติผู้เข้าประกวด และทำให้ภาพลักษณ์ของเวทีดูไม่ดีเลยค่ะ
ยังมีอีกดราม่านะคะ เปิดคลิปมาปุ๊บก็เห็นเวทีเลยค่ะ แวบแรกเหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินลงจากเวทีไปทางซ้ายมือนะคะ บนเวทีมีฉากหลังเป็นแผงสีเงินๆ ที่ดูวิบวับระยิบระยับมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีตัวอักษรแปะไว้ว่า Miss Earth 2025 อย่างชัดเจนเลยค่ะ ด้านบนเพดานก็มีการตกแต่งด้วยเถาไม้เลื้อยสีเขียวๆ ห้อยลงมาดูสดชื่น สองข้างของเวทีก็มีป้ายธงสีเหลืองๆ ตั้งอยู่ด้วยค่ะ บนเวทีมีสาวงามคนหนึ่งกำลังยืนสง่าเลยค่ะ เธอสวมสายสะพายอาร์เจนตินาค่ะ วันนี้เธอมาในลุคที่ดูสบายๆ แต่ก็ยังสดใสนะคะ ใส่เป็นเสื้อกล้ามสีเขียวอมฟ้าที่ดูมีประกายวิ้งวิ้งค่ะ แล้วก็ใส่กางเกงยีนขายาวทรงขากว้างๆ ดูเท่ๆ ค่ะ ในมือของเธอถือไมโครโฟนอยู่ค่ะ เหมือนเธอกำลังพูดอะไรสักอย่าง หรืออาจจะกำลังร้องเพลงอยู่ก็ได้นะคะ ดูเธอตั้งอกตั้งใจมากๆ เลยค่ะ มีจังหวะหนึ่งที่เธอยกมือขึ้นมาด้วยนะคะ ดูมั่นใจและเป็นกันเองมากๆ เลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบก็ดูเหมือนจะมีผู้ชมบางส่วนนั่งอยู่ทางด้านซ้ายมือด้วยค่ะ My God คอมเมนต์ถล่มทลายเลยค่ะคุณ เสียงแตกเป็นหลายทางมากๆ เลยค่ะ มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะมากว่า เวทีที่โรงเรียนฉันยังดูดีกว่านี้อีก เท่านั้นแหละค่ะ คอมเมนต์แนวเปรียบเทียบก็มากันเป็นชุดเลยค่ะ บางคนก็บอกว่า แพ้แม้กระทั่งเวทีงานแต่งงานแถวบ้านฉัน บางคนก็บอกว่า โอ๊ย นึกว่าเวทีงานโรงเรียนอนุบาล หรือเวทีงานวันเกิดลูกฉันยังอลังการกว่านี้เลยค่ะ ที่ถูกเปรียบเทียบเยอะที่สุดเลยก็คือ เวทีคณะแสดงโลโต คณะดนตรีลูกทุ่งค่ะ หลายคนบอกว่า แพ้เวทีโลโตอีกแล้ว หรือคณะโลโตยังดูหรูกว่านี้เลย ไม่พอค่ะ ยังมีการเปรียบเทียบไปถึง เวทีร้องเพลงในร้านกาแฟ หรือเวทีร้องเพลงฮาร์ดไว้เนา ร้องด้วยกันตามต่างจังหวัดด้วยค่ะ พอเห็นแบบนี้หลายคนก็เลยเริ่มตั้งคำถามถึงสถานะของเวทีเลยค่ะ บอกว่านี่หรอ เวทีระดับ Big Six บางคนก็แซวแรงว่านี่มัน Big Six ตรงไหน แล้วก็มีการเสนอชื่อเวทีอื่นขึ้นมาแทนบอกว่า แบบนี้ให้ Miss Cosmo เวทีใหม่ของเวียดนามเข้าไปอยู่ใน Big Six แทนเถอะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ ก็มีคนพยายามเข้ามาอธิบายสถานการณ์อย่างจริงจังเลยค่ะ มีหลายคอมเมนต์ทั้งภาษาอังกฤษ และที่แปลเป็นเวียดนามที่บอกว่า เดี๋ยวก่อน ทุกคนกำลังเข้าใจผิด เขาอธิบายว่านี่ไม่ใช่งานขององค์กรประกวดโดยตรงค่ะ แต่เป็นกิจกรรม School Tour ค่ะ เขาบอกว่าเวทีนี้เป็นฝีมือของนักเรียนในโรงเรียนเล็กๆ ที่เหล่าสาวงามไปเยี่ยมเยือน เพื่อรณรงค์และสอนเด็กๆ เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมต่างหาก พวกเขาเลยบอกว่านี่แหละคือการประกวดนางงามที่แท้จริง และคิดก่อนที่จะพูดนะ แต่ดูเหมือนว่าคำอธิบายก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ค่ะ คนก็ยังวิจารณ์ต่ออยู่ดี เจ้าของคลิปเองก็ยังตอบกลับคอมเมนต์ที่มาอธิบายแบบขำๆว่า จ้า Cooking Show เหมือนเป็นการแซวกลับฝั่งฟิลิปปินส์ที่เคยแซวเวทีเวียดนามค่ะ มีคอมเมนต์ที่พูดตรงๆเลยว่า ดูเหมือนประเทศที่ยากจนจัง หรืองบน้อยมาก บางคนก็บ่นว่าประกวดมาตั้ง 24 ปีแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้
แล้วก็เริ่มมีการปะทะกันเล็กๆ ค่ะ มีคนจากฝั่งฟิลิปปินส์เข้ามาบอกว่า อย่างน้อยพวกเราก็พูดภาษาอังกฤษเก่ง ส่วนอีกฝั่งก็สวนกลับว่า ฟิลิปปินส์มีมงกุฎเยอะแยะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ประเทศพัฒนาเลย โอ้ย เริ่มจะดราม่าแล้วค่ะ ปิดท้ายด้วยการที่มีคนนึกถึงอดีตบอกว่าเวที Miss Earth 2023 สวยที่สุดแล้ว แสดงว่าปีนี้คนผิดหวังกับภาพที่เห็นกันเยอะจริงๆ ค่ะ